สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาได้นี่เด้อจ้ะ หมากลิ้นฟ้าเด้อจ้า หรือบักเพกาเด้อจ้ะ อันนี้เผาแล้วเด้อจ้ะ มาจ้ะ มาเด้อ แซ่บๆนำกันจ้ะ เฮาสิต้วยกับนี่เด้อจ้ะ พริกปลาผงเด้อจ้ะ พริกปลาผงแซ่บๆ นี่ๆๆ ว้าด นี่เด้อจ้ะ แบบนี้เลย แซ่บๆจ้ะ แซ่บ กินนำเขา หวานเจี๊ยบ แซ่บ